ยอดยกมารายตัวตัวที่ 3 คือทางด้านสต็อกหรือสินค้ายกมา เมนูที่เราใช้ในการบันทึกให้ทุกท่านคลิกเข้าไปที่เมนูสินค้าค่ะ จากนั้นเลือกหัวข้อที่ 2 รายละเอียดสินค้า ซึ่งการบันทึกยอดยกมาของสินค้า จะแบ่งการบันทึกออกเป็น 2 วิธีด้วยกันนะคะ โดยจะยึดจากการคำนวณต้นทุน ซึ่งการคำนวณต้นทุนของโปรแกรม Express จะมี 2 วิธีการด้วยกันนะคะ มีเป็น A ค่ะ คือ Average และ F ที่เป็น FIFO ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองป้อนยอดยกมาสำหรับการคำนวณต้นทุนแบบ FIFO กันก่อน หลังจากเข้ามาที่เมนูสินค้าข้อที่ 2 เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คุณทำการค้นหารหัสสินค้าตัวที่ต้องการจะป้อนยอดยกมา โดยการค้นหาสามารถทำได้นะคะ จากการคลิกที่คำสั่งแว่นขยายด้านบนค่ะ โปรแกรมจะขึ้นกรอบให้คุณป้อนรหัสสินค้าตัวที่ต้องการ จากตัวอย่างค่ะ สินค้าที่เป็น FIFO ของเราคือ PA 2001 ให้ป้อนรหัสที่ต้องการค้นหาลงไป จากนั้น Enter หรือคลิกที่คำว่าไป โปรแกรมก็แสดงรหัสสินค้าตัวที่ต้องการขึ้นมาให้นะคะ ให้ทำการตรวจสอบตรงกลุ่มบัญชีสินค้าให้ดีก่อน ว่าเราทำการคำนวณต้นทุนเป็นแบบ FIFO หรือ Average ซึ่งสังเกตได้จากอักษรที่อยู่ในวงเล็บ ถ้าเป็นตัว F ความหมายคือคำนวณต้นทุนแบบ FIFO แต่ถ้าเป็น Average ค่ะในวงเล็บจะกลายเป็นตัว A เมื่อเราเจอรหัสสินค้าตัวที่ต้องการแล้วนะคะ ให้คลิกเข้าไปในแท็บที่เขียนว่าล็อตสินค้ายกมา จากนั้นให้นำเมาส์คลิกลงมาตรงตารางด้านล่างของวันที่ให้ขึ้นกรอบสีแดง ให้ทำการคลิกขวาและเลือกคำว่าเพิ่มข้อมูล ถ้าเป็นช่องวันที่ค่ะ ในกรณีที่เป็นยอดยกมา คุณสามารถเลือกป้อนได้ 2 รูปแบบด้วยกัน 1. ถ้าต้องการจะระบุวันที่ คุณต้องใส่เป็นวันที่ที่อยู่ก่อนรอบบัญชีที่คุณจะเริ่มใช้งาน อย่างตอนนี้ตัวอย่างของเรารอบบัญชีเริ่มต้นจากวันที่ 1 เดือน 1 ปี 58 เพราะฉะนั้นการป้อนยอดยกมาก็ต้องระบุเป็นวันที่ 31 เดือน 12 ปี 57 หรือกรณีที่ 2 ค่ะ ถ้าเป็นยอดยกมาช่องวันที่คุณสามารถปล่อยว่างได้ ในส่วนนี้เราขออนุญาตยกตัวอย่างโดยการปล่อยว่างที่ช่องวันที่ค่ะ คลิกถัดมาในคอลัมน์ของคลังสินค้า ด้านหลังมีแว่นขยายค่ะ โปรแกรมจะดึงเอาคลังสินค้าที่มีอยู่ณตอนนี้ขึ้นมาให้เลือก ในกรณีที่คุณมีการเก็บสินค้ามากกว่า 1 คลังค่ะ คุณก็ต้องเลือกให้ถูกนะคะ ว่ายอดยกมาตัวนี้อยู่ในคลังไหน ตามตัวอย่างของเรามีแค่คลังเดียวค่ะ ก็คือ 01 คลิกตกลง ถัดมาในคอลัมน์ของเอกสาร โดยปกติแล้วเอกสารตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นเอกสารที่คีย์ภายในรอบบัญชี โปรแกรมก็จะแสดงเลขที่เอกสารให้ตามปกติ ว่าเป็นบิลซื้อบิลขาย หรือว่าเป็นเอกสารปรับปรุง แต่ตอนนี้เรากำลังบันทึกตัวที่เป็นยอดยกมาอยู่ เพราะฉะนั้นคุณสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ ว่าเป็นยอดยกมา จากนั้นคลิกถัดมาค่ะ ในคอลัมน์เล็กๆที่อยู่ข้างๆกับเอกสาร ช่องนี้หมายถึงลำดับ ความหมายคือสินค้าตัวนี้นะคะ อยู่ในลำดับที่เท่าไหร่ของเอกสารที่เราป้อนเข้าไป ซึ่งกรณีนี้เป็นยอดยกมาค่ะ ดังนั้นให้เราใส่ลำดับ 1 ได้เลย คลิกถัดมาในคอลัมน์ของจำนวนเดิม จำนวนเดิมในที่นี้หมายถึงเป็นจำนวนยกมาค่ะ ว่ามีกี่ชิ้น มีกี่ตัว ตามตัวอย่างค่ะ สมมติว่ายกมาที่ 10 Enter ต่อมาที่มูลค่าเดิม มูลค่าเดิมตรงนี้หมายถึงคุณต้องเอาจำนวนเดิมค่ะ คูณกับราคาต่อหน่วยหรือต้นทุนต่อหน่วยออกมาก่อน แล้วจึงจะกรอกเข้าไปในคอลัมน์ของมูลค่าเดิม ตามตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าราคาต่อหน่วยคือ 25 บาท เพราะฉะนั้นคุณต้องนำจำนวนคือ 10 คูณกับราคาต่อหน่วยคือ 25 ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ ให้กรอกเข้าไปในช่องของมูลค่าเดิม เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คุณคลิกถัดมาบรรทัดที่ 2 ถ้าคุณมียอดยกมาล็อตถัดไป แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีแค่ล็อตเดียวค่ะ ในส่วนนี้คุณสามารถทำการเซฟข้อมูลได้เลยจากการคลิกที่แผ่นดิสด้านบน สังเกตผลที่ได้รับนะคะ โปรแกรมจะนำจำนวนยกมาที่กรอกเข้าไปในล็อตด้านล่าง มาแสดงอยู่ที่ยอดยกมาด้านบนค่ะ พร้อมทั้งแสดงมูลค่าคงเหลือ และยอดคงเหลือด้วย เมื่อคุณคลิกกลับมาที่แท็บแรกก็คือรายละเอียด โปรแกรมก็จะแสดงยอดคงเหลือด้านล่าง ซึ่งตอนนี้ก็จะแสดงเท่ากับยอดยกมานะคะ อันนี้เป็นวิธีการบันทึกยอดยกมาสำหรับการคำนวณต้นทุนแบบ FIFO ค่ะ ถัดมาเรามาดูวิธีการบันทึกยอดยกมาของสินค้าที่มีการคำนวณต้นทุนแบบ Average กันบ้างนะคะ เหมือนเดิมค่ะ หลังจากเราคลิกเข้ามาที่เมนูสินค้าข้อที่ 2 เรียบร้อยแล้ว ให้เราคลิกค้นหารหัสสินค้าตัวที่ต้องการจะป้อนยอดยกมาค่ะ โดยการคลิกที่คำสั่งแว่นขยายหรือค้นหาด้านบน ป้อนรหัสสินค้าตัวที่ต้องการ ในที่นี้สมมุตินะคะ รหัสที่เป็นการคำนวณแบบ Average คือ PA 1001 เรียบร้อยแล้วคลิกที่คำว่าไป ตรวจสอบตรงกลุ่มบัญชีสินค้าให้ดีค่ะ ว่าในวงเล็บเป็นตัว A เมื่อเจอสินค้าตัวที่ต้องการแล้วนะคะ ให้คลิกเข้าไปในแท็บของคำว่าคลังสินค้าวงเล็บ F8 ตารางด้านล่างค่ะ จะมีการแสดงคลังสินค้า ซึ่งตอนนี้เบื้องต้นนะคะ ก็จะมีการแสดงเป็นคลังหลักขึ้นมาให้ก่อน แต่ถ้าเกิดในอนาคตเรามีการเพิ่มคลังสินค้าตัวใหม่เข้ามา แล้วเราสามารถมาคลิกขวาค่ะ ทำการเพิ่มข้อมูลและเลือกคลังใหม่ที่ต้องการได้เลย ในกรณีนี้ยกตัวอย่างมีแค่คลังเดียวก่อนนะคะ ให้คุณทำการคลิกเลือกคลังที่ต้องการจะบันทึกยอดยกมา จากนั้นให้คลิกขวาค่ะ เลือกคำว่าแก้ไขข้อมูล เคอร์เซอร์จะไปกระพริบรออยู่ในคอลัมน์ของคำว่ายอดยกมา ยอดยกมาในที่นี้หมายถึงจำนวนค่ะ สินค้าตัวนี้มียอดยกมาเป็นจำนวนเท่าไหร่ให้คุณกรอกเข้าไป ตามตัวอย่างค่ะ สมมุติว่ามียอดยกมาอยู่ที่ 10 Enter ต่อค่ะ มาที่มูลค่ายกมา เหมือนเดิมนะคะ มูลค่ายกมาต้องนำจำนวน คูณกับราคาต่อหน่วยให้เรียบร้อย ในที่นี้ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้สมมุติอยู่ที่ 65,000 เรียบร้อยแล้วนะคะ 1 คลัง ถ้าคุณมีคลังที่ 2 สามารถทำการคลิกขวาที่คลังที่ 2 เลือกแก้ไข และบันทึกยอดยกมาในวิธีเดิมได้เลย ในกรณีนี้ยกตัวอย่างแค่คลังเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นทำการบันทึกข้อมูลได้จากการคลิกที่แผ่นดิสด้านบน จากนั้นนะคะให้คุณทำการตรวจสอบข้อมูลค่ะ โดยการคลิกเข้ามาที่แถบแรกเหมือนเดิมคือรายละเอียด ให้สังเกตยอดคงเหลือด้านล่างค่ะ โปรแกรมจะนำยอดยกมาที่กรอกเข้าไป มาแสดงเป็นยอดคงเหลือให้ ซึ่งถ้าเกิดยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆค่ะ ยอดคงเหลือที่ได้จะต้องเท่ากับยอดยกมาเสมอ เมื่อเราทำการบันทึกยอดยกมาของสินค้าแต่ละตัวครบถ้วนแล้ว ให้ทำการคลิกกากบาทมุมขวาด้านบน เพื่อปิดหน้าจอของรายละเอียดสินค้าค่ะ